กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี อ่ะคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านครับ ครับช่วงบ่ายๆครับของวันที่สิบครับมื้อนี้เสาร์วันที่สิบครับสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ อ่ะแต่ละสำนัก ก็เริ่มจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยครับงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่ะ ก็คือวันที่สิบหกเป็นรอบที่สองของเดือนสิงหาคมนะครับ ที่รัฐบาลไทยจะประกาศผลกับแนวทาง ครับช่วงบ่ายนี้นะครับทางเอ็ดวิไลครับได้รับตัวเลขแนวทางนะครับจากคุณพ่อเซียนพรมนะครับ อ่า เอฟ ซี ถ้าเอ่ยชื่อก็คือจะจำได้กันดี นะครับคุณพ่อเซียนพรมนะครับเคย อ่านำตัวเลขแนวทางครับมาลงทางช่องเฮานะครับแล้วก็ช่วงหนึ่ง นะครับคุณพ่อก็พักไป อางวดนี้นะครับสิบหก สิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคุณพ่อได้ส่งตัวเลขแนวทางครับ อ่ามาให้ทางแอดวิไลครับนำเป็นสื่อกลางนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน ครับช่วงบ่ายๆครับทางแอดวิไลนะครับอ่ากลับ ออกมาที่บ้านสวน นะครับเพื่ออ่ามา ครับมาเบิ่งงัว ครับ ให้ลูกสะใภ้นะครับสาวลาว เพิ่นกลับเมืองเฟืองยังบ่ทันได้กลับนะครับ เอฟ ซี ไปอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับไป อ่าเบิ่ง อาการป่วยของแม่เพิ่นนะครับบ่รู้ว่าจะกลับวันใดนะครับ ก็เลยได้มาบ้านสวน นะครับช่วงบ่ายๆ แล้วก็เอาตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนพรมครับ มาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็มีคอมเมนต์ขอมาอยู่สำหรับเลขดับพ่อกล้วยนะครับงวดนี้ทางแอดวิไลยังบ่ลงนะครับ อ่ายังบ่ได้ลงให้นะครับเลขดับพ่อกล้วยนะครับ อ่าบ่รู้ว่าพ่อกล้วยจะให้ลงในชุดใดเดี๋ยวทางแอดวิไลจะ ติดต่อไปคุณพ่ออีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าสรุปแล้วนะครับก็คืออ่าเลขดับพ่อกล้วยก็มีผู้ต้องการ อ่าบางคนก็บ่ต้องการนะครับเพราะว่าบางคนก็ว่าเสียโอกาส ลงเลขดับ กาบ่แม่นการเสียโอกาสนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าทางแอดวิไลแล้วก็พ่อกล้วยก็บอกว่าเลขดับการเบิ่งเลขดับเฮาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ชนเลขเด่นเลขดังนะครับเฮาอย่าไปยึดติดในจุดนั้น อ่าอย่าไปยึดติดในเลขดับเพราะว่ากล่องฉลากบ่มีเลขดับ แอดวิไลก็เคยบอกอยู่ตลอดนะครับ หลักการแนวทางนะครับตัวเลข เลขสวดของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ กับมี เอฟ ซี ถามมากันนะครับ อ่าก็คือทางแอดวิไลก็ได้แจ้งไปแล้วว่าวันที่สิบสองนะครับ อ่าวันที่สิบสอง อ่าคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับจะทำพิธีสวด อ่าประมาณวันที่สิบสามนะครับเราต้องได้ตัวเลขแนวทางอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณพ่อว่า ทำพิธีสวดขึ้นวันที่สิบสองแล้วก็คุณพ่อจะส่งเสาร์วันที่สิบสาม นะครับสำหรับเรื่องตัวเลขแนวทางนะครับเลขสวดของคุณพ่อเซียนศรีเทพ อ่าได้กันแน่นอนนะครับ เอาครับ เอาบรรยากาศท่องให้ท่องหน้านะครับ มาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันนะครับผู้อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่า อ่า เอฟ ซี ผู้ที่ไป อ่าอยู่เมืองนอกเมืองหน้า ต่างๆนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องเฮากะมีอยู่ อ่าแถวเมืองนอกกะถือว่าหลายคือกันนะครับ อ่าบ่ว่าจะเป็นเกาหลีแน่ไต้หวัน แล้วก็โซนทั้ง ไอ้ ทั้งอเมริกาแน่นะครับ ทั่วไปนะครับมีทั่วไปนะครับถ้าว่า เอฟ ซี อ่าเพิ่นคอมเมนต์มาก็เลยรู้นะครับว่ามี เอฟ ซี ทั้งต่างถิ่น ก็เป็นคนไทยเฮานะครับที่ไป ปักหลักปักฐานอยู่ทั้งต่างถิ่นนะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณที่ติดตามนะครับถึงแม้ ช่องวิไลจะเป็นช่องน้อยๆนะครับผู้ติดตามเก้าหมื่น เก้าหมื่นกว่าๆนะครับแอดวิไลก็ค่อยขยับขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับก็บ่ได้หวังอีหยังหลายนะครับ ขอให้มีผู้ติดตามแล้วก็มีผู้ยอดไลค์ยอดแชร์ให้นำนะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับเอาพูดคุยกันไปนะครับ มีนานาสาระแน่ นะครับแต่ว่ามีแน่นอนได้เห็นแน่นอนตัวเลขแนวทางนะครับเพราะว่าการทำคลิปสด อ่าจังใดจังใดก็ต้องให้ได้แปดนาทีนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เอาครับเข้าไปเบื้องตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าของคุณพ่อเซียนพรมนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมครับ อ่าว่าคุณพ่อ จะส่งสุดใดมาให้แน่นะครับ อ่าครับเนื่องจากสถานที่บ่อำนวยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะเขียนตัวเลขเสร็จจึงจะโซ่ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็เขียนตามเลยก็ได้นะครับ เป็นเลขติดนะครับ เอฟ ซี ติดบนแล้วก็มียืนหลักสิบหลักหน่วยให้พร้อมนะครับ อ่ามาเบิ่งเลขติดกันก่อนคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับคุณพ่อเซียนพรม อ่าติดบนครับ ติดบนมี ครับติดบนมี สี่ห้าหกครับติดบนสี่ห้าหก อ่าเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าสถานที่ อ่ามันบออำนวยนะครับ สี่ห้าหกครับคือติดบน ต่อไป สิบบนคือหลักสิบนะครับ อ่า เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ให้มาแบบใดแอดวิได้ก็ต้องนำเสนอแบบนั้นนะครับหลักสิบบนมี สี่ห้าหกเจ็ดนี่คือ หลักสิบบนนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่สามารถจับใส่กันได้เพราะว่า เอฟ ซี หูจักแล้ว บนเป็นบนอ่ะล่างเป็นล่างนะครับ ต่อไปหน่วยบน เพราะว่าเพิ่นยืนลักมาให้แล้วนะครับเราจับใส่กันเลยก็ได้ อ่ะหน่วยบน เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอเด้อครับ เพราะว่าสถานที่มันบ่อำนวย อ่าหน่วยบนมี สามห้าหกเก้า สาม ห้า หก เก้า อ่ะ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะให้เบิ่งตัวเลขนะครับเขียนแล้วๆนะครับ มาเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับ อ่ะครับเนื่องจากสถานที่บ่อำนวยนะครับแอดวิไลก็เลยเขียนตัวเลขแนวทางสกอนจังมาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกัน นะครับติดบนนะครับ อ่ะ ติดบนมีสี่ห้าหก สำหรับติดบนนี่นะครับคุณพ่อเซียนพรมนะครับ อ่าวงกลม อ่าหลักติดนี่วงกลมไปที่ห้านะครับวงกลมไปที่ห้าเด้อครับติดบน อ่า หลักสิบสิบบนอ่าคุณพ่อคุณแม่จับใส่กันเลยก็ได้ อ่าคุณพ่อเซียนพรมวงกลมไปที่ห้านะครับนี่คือหลักสิบ ต่อไปหลักหน่วยเอาคุณพ่อคุณแม่เข้าใจอยู่แล้วนะครับ หลักหน่วยมีสามห้าหกเก้า หลักหน่วยนี่คุณพ่อวงกลม ไปที่สาม อ่าจับใส่กันเลยนะครับ เอฟ ซี นี่คือหลักสิบนี่คือหลักหน่วย นะครับ อาจจะเป็นหาสามบอ หาสามสามหาบอนะครับ เอฟ ซี อาจับใส่กันครับอยู่ในนี่นะครับ เพราะว่าติดบนมีสี่ห้าหก หลักสิบมีสี่ห้าหกเจ็ด หลักหน่วยมีสามมีห้ามีหก มีเก้าปรากฏว่ามันชนกันแล้วนะครับหลักสิบหลักหน่วยนี่ชนกันห้ากับหกนี่ครับ หลักสิบชนกันกับหลักหน่วยห้ากับหก นะครับ แล้วก็เลขติดบนมีสี่ห้าหกง่ายๆ จับง่ายๆเลยครับ เอฟ ซี เพราะว่าเลขบ่หลายโตนะครับเพราะว่ามันชนกันแล้วทั้งเลขติด ทั้งหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะครับ อ่าที่มีบ่ชนอยู่นี่ก็คือแค่ หลักหน่วยเนี่ยจะบ่มีสี่ สี่ห้าหก นี่คือติดสี่ห้าหกเจ็ดนี่คือหลักสิบบนเพิ่มเจ็ดเข้ามานะครับ แล้วก็หน่วยบนมีห้าหกเก้าสามห้าหกเก้า ง่ายๆครับ เอฟ ซี เพราะว่ามีชนกันหลายตัว อ่าชัดเจนนะครับคลิปนี้คุณพ่อคุณแม่ เก่งอยู่แล้วนะครับจับเอาเลยก็ได้นะครับอ่าเพราะว่าเพิ่นให้มาแบบนี้ แอดมีไลมีหน้าที่นำเสนอนะครับเป็นสื่อกลาง อ่ะคิดว่าจะมาให้เห็นแน่นอนครับเพราะว่าเพิ่นยืนหลักสิบหลักหน่วยมาให้อย่างชัดเจนจับใส่เอา ส้นกันนะครับทั้งติดทั้ง หลักสิบทั้งหลักหน่วย ถือว่าชนกันนะครับ เอาแอดวิไลจะจากลา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับพอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ